สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพบกับเซลล์แขกนะครับผม Honda BigWing อุบลนะครับผมในส่วนของตัววันนี้นะครับผมจะมา นำเสนอในส่วนของตัวอุปกรณ์แต่งนะครับเป็นอะไหล่แท้ของ Honda นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบเบาะนะครับของตัวรุ่น 650 แล้วก็ 500R นะครับ ก็ตัวครอบเบาะตัวนี้หรือว่าตูดมดที่เราเรียกกันนะครับผมตัวนี้ก็ราคานะครับผมก็ไม่แพงนะครับผมอยู่ประมาณ 3,800 นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับทั้ง 3 สีไม่ว่าเป็นสีแดง สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับก็เอามาให้ดู 2 สีนะครับผม ตัวแรกนะครับเป็นสีดำนะครับผมเป็นสินค้านะครับตัวนี้เราสามารถใส่แทนเบาะเดิมได้เลยนะครับผมถอดออกใส่แทนเบาะเดิมได้เลยนะครับผมราคาก็อยู่ที่ 3,857 บาทนะครับลูกค้าสมาชิกบิ๊กวิงอุบลนะครับผมมีส่วนลดให้ 10% นะครับผมแล้วก็อีกตัวนะครับเป็นสีแดง นะครับ นี่นะครับผมสวยนะครับผมใส่แทนเบาะเดิมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ให้ดูนะครับว่าใส่ยากไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราถอดเบาะเดิมออกก่อนนะครับผม การถอดนะครับผมยกเบาะขึ้นนะครับตรงนี้แล้วก็ตบตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าไม่ตบนะครับมันจะมีตัวตะขอนะครับอาจจะทำให้เกิดร่องรอยได้นะครับไม่ยากครับผมใส่ไม่ยากครับ ในส่วนตัวใส่นะครับ ใส่ครับแล้วนะครับน่าดูสวยเลยนะครับดูเทพเลยนะครับผม อันนี้ตรงรุ่นนะครับ <coughs> ใส่นะครับก็จะดูสวยไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว 500R มั่งนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ สำหรับตัว 500R ก็มีนะครับราคาก็อยู่ที่ 3,315 บาทนะครับก็เหมือนกันครับเราก็ ถอดเบาะมานะครับใส่แทนเบาะเดิมได้เลย ขออนุญาตนะครับ ครับนี่ขออนุญาตวางด้านล่างนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ใส่นะครับ น่าจะติดสายนะครับผมตัวนี้ ถ้าเป็นรุ่น 500R แนะนำถอดสายออกนะครับ นะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับใส่ตรงรุ่นเลยนะครับผมตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับได้เลยที่เบอร์ 0982656623 นะครับหรือว่าจะเป็นฝ่ายอะไหล่บริการก็เป็นเบอร์ 061 นะครับ 0244499 นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสินค้านะครับ ของเราสมาชิกนะครับสามารถมีส่วนลดได้ 10% นะครับผมถ้าสนใจยังไงสอบถามเข้ามาได้นะครับผม